มันรวมเทพเลยนี่หว่า รวมเด็กเทพ
เป็น เป็นเด็ก
รุ่นต่อไป
ใช่
คือรุ่นต่อไป
ต้องดูที่คิดว่าอนาคตวงการแบดกระบี่
อืม คือก็อาจจะทำสนามแบดก็ได้นะ
ทำนะ
เคยคุยกับแฟนแล้วนะ
เชียร์มากเลย
ตั้งแต่งานเสร็จไปดู เรานั่งคิดอยู่นะสิบกว่าล้านนั่นคือเราทำอะไรเพิ่มได้
มีที่อยู่แถวไหนบ้างเว้ย
หลังโลตัส
หลังรถ
แต่สนามกีฬาอันดามันสอง
อ๋อ เนื้อที่เท่าไหร่อ่ะ
สองไร่
โอ้เหลือเฟือ ใช่ไหมพออยู่แล้วนะ
พอไปเยอะพี่ ของนี่ก็ถ้าไม่นับบ้านเราเมียตัวก็ น่าจะประมาณไร่กว่าๆไหมใช้ สนามไม่กี่
สิบกว่าล้านน่าจะพออยู่แล้ว
ไร่นะ พอพี่ถ้าถ้าเราไม่ได้ซื้อที่
ใช่
เราจะไม่ได้ทำเยอะขนาดนี้
ดีกว่าเลย
พี่ว่าไง มีกว่าห้าพอไหม ห้า
จริงๆถ้าทำเราเผื่อแข่งด้วยไง
เออถ้าห้ายังเก่ง
อืมเผื่อเผื่อใช่ใช่สี่มันน้อยไป
ห้าสี่น้อยไป
ถ้าต่ำได้ห้า
คือ เรือเดียว
อย่างน้อยมันมีสนามเรือเรืออยู่ด้วยมันก็ต้องห่วง
ต้อง
ไม่เจ็บ
เรือเดียว
เออนักดาว
เดียวพอห้า
ใช่ อย่าให้ต่ำกว่าห้า
คือ ถ้าอยากทำก็จะให้ถูกที่สุด ถ้าทำหอพักมันก็เยอะแยะไปหมดแล้วกระบี่ ผมมองว่าเราทำอะไรที่ เขาไม่ค่อยทำ
ก่อนมา
อืม
ปากอันนี้
เออ
คนละด้านเลย
เนี่ยได้ไปทำ
ดึงดึง ดึงดึงเลยดูเลยอะไรฟ้า
ไปทำชั่วโมงก็
ถึงมาเนี่ย ฟ้าฟ้าเรียกเลย หลักโมงนะทางโดนจริงไหม
บอร์ดเราก็อาจจะปูเป็นคอร์ดยูเน็กก็ได้
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
อืม
มันดีมันดีตรงที่ว่ามันนิ่มมันไม่เจ็บนะ
ได้ได้
ที่ตีปอดหลังตียังเจ็บก็ได้นะ
ไหนขอหนังตีเก่าแล้วพี่ต้องเปลี่ยนคือ มันเกินอายุการใช้งานไปไกลแล้ว
น้องๆปูนนะ
อืม เดี๋ยวต้องไปดูว่าแต่งตัวแบบไหน
อืม
ดูดูให้พ้นงานแต่งก่อนดูว่าเป็นยังไง
แต่งวันไหนนะของคุณ เดือนไหน
ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน ก็คุยกับแฟนแฟนก็บอกทำตรงตรงนี้ก็ก็ยากเลย
กับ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 ใครอ่ะ
อืม
พี่เบิร์ดเหรอ แม่มาไหม
ไม่ได้ขนาดนั้น
อย่างนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอ่ะ เราก็ได้ตีแบบนานด้วย
ใช่
ธุรกิจ คือทำก็ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นหรอกเธอมีรายได้รายได้หลายทาง เธอมีหุ้นเธอมีสวนเธอมีปันผลเธอมีอะไรเธอไม่ได้ว่าต้องซีเรียสว่าโอ้จะถอดแบบในการเลี้ยงชีวิตแค่ให้มันเลี้ยงตัวเองได้
ใช่ให้มันเลี้ยงตัวเองได้นะ ยังไงที่ก็ขึ้นได้ไง
นะ ใช่ที่มันก็ขึ้นมูลค่าทรัพย์สินมันมีอยู่แล้ว
เราทำไปก็ที่มันก็ขึ้น
ทำไปได้เดือนสองหมื่นด้วยเป็น
สวัสดีครับ
ถึงที่เป็นที่ไว้รวมเพื่อนๆได้
น่าจะให้ที่แบบนี้แหละใช่ใช่ มีนอกสนามนั่งปาร์ตี้กันได้
ได้เธอทำข้างนอกเดี๋ยวมีเก้าอี้ให้อะไรให้
มีเก้าอี้นั่ง
ศาลาก็ได้นะ ไปสักที่เดี๋ยวตีเสร็จแล้วไปนั่งกินอะไรกันกลางถนนได้ จัดก็ได้ปีละครั้งก็ได้ที่ไม่ใช่คืนนะ
มาตั้ง เอามาเจียวเป็น
เป็นรวมตัวสองสาม สนุกสนานดีออกแต่ว่าเขาอยากให้มันเหมือนทีวีสมัยก่อนที่เราอยู่
เพื่อมาเจียวเป็น
สนุกดี
ยืมเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ที่นั่งให้มันเป็นมุมด้วยนะ
แถวอำมาตย์เลยครับ
ที่ว่า
อืม
อยู่ติดถนนเรียกกับเจ้าคุณธานี
สำคัญ อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ยังไม่ยาถ้ามันอยู่เจบีแล้วมันอยู่ตรงมุมมันนะ
บ้านอยู่ซ้ายมือ เลยไปประมาณ
อ่า
มันเดินถึงคุยโม้กัน
สองสามร้อยเมตร
อ่าเออก็ได้ยินกัน
ก็ถึงสะพานลอยอะครับ
ไม่ต้องคุยแหละตอนที่เขาทำอะบอกมันว่าจะไป
ก่อน มันจะเป็นห้องแถวอยู่ตรงนั้น
ปรึกษาให้พี่
ใช่
ปรึกษาเฮียปรึกษาพี่ด้วย
ที่รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่กับเคบีเคบีมันนั่งคุยกันมันเพราะว่ามันเป็นที่แบบเหมือนมีอยู่มุมนึงที่มันต่อกันหมดเลยนะ
ใช่ อืม
ทางประตูเข้าอะ แล้วก็โม้กันได้
เออ
พออยู่แบบนี้แล้วมันเหมือนโดนกั้นไว้ด้วย
อันนี้
ล็อกมุม
ใช่เนี่ยการ
โฆษณาฝั่ง
ต่อล็อกเลยเออ
การเลโก้ไม่อยากให้มันมีอะไรแบบนี้
เมจิกเขา
ใช่
ขอหันหลังไม่เห็นแต่เมจิกเอาไว้
มันไม่เป็น ก้อนเดียวไป
ใช่คือถ้าจะเอาพัดลมอ่ะเอาพัดลมอุตสาหกรรมมาตั้งก็ได้นี่พี่โดมใช่ไหมตั้งตั้ง คือไม่ไม่ต้องมี partition กั้นแบบนี้ก็ได้
ใช่ทำความเป็นเหมือนที่เคบีแล้วมีพัดลมยื่นออกมา
เออแบบนั้นก็ได้ยื่นพัดลมออกมาก็ได้
ก็ติดตั้งได้แหละจะติดตั้งแบบไหนก็ทำทำด้านบนให้มันเกาะยึดเกาะได้
อืมถ้าถ้าจะทำทำได้ ก็คือคิดแบบเอง ถ้าเออเธอสนับสนุน จะได้แบบ อยากปั้นเด็กรุ่นต่อไปได้
แต่เด็กๆนี่คือแบบ
อืม
ใจดีของมันให้มันได้น็อกไงอย่างที่นี่ไม่ได้น็อกไงให้มันได้หลังมีสนามว่างข้างๆอย่างเงี้ยมันได้น็อกด้วยกันเด็กจะได้พัฒนา
ใช่ ใช่ อีกอย่างให้มีขอบห้าไว้เธอก็มีจุดประสงค์นะบางทีถ้าพอชั่วโมงเริ่มมีชั่วโมงงานเข้าใจนะของตรงนั้นคือให้ใครไปน็อกก็ไป
เออ
เหมือนที่ภูเก็ตอะครับมันจะมีขอร์ตน็อกอยู่แล้วในเขาทำ ก็สิบกว่าขอร์ตแล้วก็มีขอร์ตน็อกอยู่สองขอร์ต
เด็กมันไม่มีปัญญาจะตีอยู่ตลอดมันแบบเข้มเกินเพื่อนไปน็อกมันก็ไม่ได้
อืม ลูกเธอก็มีหลายเกรดนะ ถ้าเธอทำอะ น่าจะเป็น ไอ เอส แอล Silver ไอ เอส แอล Gold แล้วก็ลีกไหนสดใส
อืมแต่เลือก
แล้วแต่เลือกใครอยากจะใช้อะไรแต่ราคาก็ต่างกัน
ใช่
เอาที่ว่าเอาที่ทุกคนคิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวเองก็แล้วกันนะลูกค้าเป็นคนเลือกไม่ใช่เราเป็นคนเลือก
ใช่
อืม ซึ่งหลีหมวยอาจจะมองว่ากวนพนันเขาเอาอยู่แล้ว
คน อืม
ใช่เพราะกวนพนันอ่ะเขาไม่เขาจะไม่ซีเรื่องค่าลูกเพราะไงเขาก็พนันอยู่แล้วฝ่ายที่แพ้ไม่ต้องจ่ายหมดอยู่แล้ว
อืม
ส่วนคนธรรมดาก็อาจจะ โกแต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆก็ให้เขาตี silver ไปที่มันไม่พังง่ายก็ตีได้ไม่ได้เสียอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ย
คิวไกด์ได้อยู่ คิวขายอะไรอยู่คิว
ถ้าอยากทำเหมือนที่ตีโต้ เขาไม่ลดค่าไม่ติดเลือด แต่กำไรจากลูกทองมันได้อยู่แล้ว ลูกละห้าบาทเขาพูดแพงนะ ใช่ไหม คือถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้จะเอากำไรให้มันเยอะแยะมากมายทำ
ไปอยู่แล้ว
อืมมันกำไรอยู่แล้วไม่ขาดทุน
เออถ้าใส่รองเท้าเบอร์สิบเอ็ดในเท้ากี่เซนได้อะป๊าป๊ายี่สิบห้า
เบอร์สิบเอ็ดเลยเหรอ
สี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลย
อ๋อสี่สิบเอ็ด
อ๋อสี่สิบเอ็ด
ไม่ไม่สี่สิบหก
สี่สิบเอ็ดยี่หกเซน
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบหกจุดห้า
ใส่สิบเอ็ด
ใช่ยี่สิบหก
เฮ้ย สี่บวกมันยี่หกจุดห้าเพราะว่าผมซื้อสี่
ก็โดนมันสี่ ยี่สิบหกจุดห้าใช่
สี่สิบจุดห้าก็เป็นยี่หก
ใช่
เท้าเท่ากบอ่ะเท้าเท่ากบอ่ะ
ยี่สิบหกจุดห้าก็โดนเท้ายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกจุดห้าเลย
อืม
โอ้ สวย
ทำไมอ่ะ
สามถุงเท้าป้า
สองโปรเจกต์เลย
อะไรอีกก็เจอ
งานแต่งจบสนามแบดจบเมกาโปรเจกต์เลยงานนี้กู
อ๋อ
ไม่เคยจบ
คลิปนี้จะได้ออนไหมนะ
ไม่ที่ถ่ายคลิปให้ด้วยมันต้องมีที่ให้เขาตั้งโทรศัพท์
เอ้ย
ติดเป็นฝาเฮียอย่างนี้ที่เดิม
มันดูยาก
ติดอย่างนี้มันดูยากนะ
มันดูยากเพราะเราไม่เห็นเราต้องเปิดกล้องหน้าเข้าใจไหมเราไม่เห็นมุมกล้องของเราเองไง
หรือว่า หรือว่าเรามีที่ตั้ง
มีสายเขาก็พอใช่
มีขายเขาก็พอ ซื้อเลยสองล้านสองอัน
ใช่
ของของน้องที่กี่ร้อยนะ ถ้ายุคนี้มันเป็นยุคที่ มันเป็นยุคที่แบบคอนเทนต์แล้ว
อืม ถ้ามีนั่งที่นั่งข้างหลังกว้างแบบนี้มันก็ดี
อืม
เวลาจัดแข่งมันไม่อึดอัดนะ
อืม
เวลาตอนจัดแข่งดูดินั่งกันเต็มหมดเลยตรงนี้
ต้องลงทุนทำโครงสร้างให้ดีเลย
โครงสร้างอย่างนี้มีหลายแบบนะครับเหมือนโครงสร้างแบบไม่ต้องเป็นปูนอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
เขายกโครงปูนครึ่งหนึ่งไหมแล้วก็เป็นเมทัลชีทเหรอ
อ๋อเมทัลชีท
เออ
ที่เรื่องของแพง
เออ มันไม่ต้อง ลงทุนเยอะ
เออไม่ได้ทุนน้อยมันไม่ได้ใช้ทุนสูงนะเหมือนเมื่อก่อน
อืม
นี่มันสร้างนานนะใช้เวลาสร้างเท่าไหร่ปีนึงถึงไหม
อ่าไม่น่าจะเกิน เพราะถ้าเกิดที่ว่าที่ว่ามันยกเป็นโครงเหล็กไม่น่าจะยากเลย
ทีนี้กูมาพอเบียร์ไม่ได้
<laughs>
เอาเลยเปิด
ใช่เดี๋ยวทำไมล่ะของพี่แกไม่ได้ยินหรอกเดี๋ยวแกก็รู้เอง แกแกจำไม่ได้เหรอพี่นี่บอกอยู่ตลอดว่าใครเปิดฝั่งไหนกูไป ว่าดูเลยแกทำ
อืม
เอาลูกนี้มาให้เราใช้ถูกกันที่ไหนเลย
อืม
คือแบบไม้มือชกกัน
ที่จริงลูกนี้มีหลายเกรดจริงพี่โดมของแกนี่น่าจะเป็นโลแข่งเลยนะ
พี่แบบ
เคยไปตีเอ็กซิล่าแข่งที่พังงามันดีกว่านี้เยอะเลยนะ มันมีเอ็กซิล่าหลายระดับนะ
ไม่ไหวแบบแบบท้อเลยอ่ะแบบว่า แกให้เราใช้ตั้งกี่เดือนแล้วคิดดูดิ
อืม
แล้วแกก็ไม่เข้าสนามไม่ไม่คือแบบไม่ฟังกัน
อืม
ว่าใครจะพูดอะไรบอกเข้ามาสนามแล้วคนนู้นไม่ต้องเข้า
อืม โอ้ยนี่ผมน้อย ไปเบรกนู่นเลยเหรอ อืม
เออ
ไม่เหลือ
ไม่ดูหลังยุ่งเลยก็อย่าง
คือแบบ
เราสั่งงานด้วยเสียง
ไว้ กดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโอเค ไงจีจี้ อะไรนะ รถพังแล้วป่านนี้เนี่ยนะ กุญแจแกวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์เห็นไหม เห็นหรือยัง อะไรนะ แม่ตังกินขนมเลย เอออยู่อยู่นวดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแม่ เธอเธอใช่ไหม กับเธอใช่ไหม ไม่มีวัน